ผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่งของนายอิทธิพร รุจศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลคลองขุด อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน และบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน สรุปผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการนำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีในด้านต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมทั้งกำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู รวมถึงการประกันคุณภาพภายใน รวบรวมข้อมูล การนิเทศติดตามเกี่ยวกับงานวิชาการ พร้อมส่งเสริมให้โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอก การวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ เน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน พร้อมทั้งติดตามให้บรรลุตามแผนที่กำหนด คณะครูร่วมกันสร้างสื่อนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนมีสมรรถนะ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดขึ้น เพิ่มความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ หมั่นศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง ให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง นำความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการบริหารการจัดการสถานศึกษา ไปคนเดียวไปได้ไม่ไกล ถ้าอยากไปไกลๆ ต้องไปด้วยกัน หลักธรรมาภิบาลที่ยึดในการบริหารพัฒนาการศึกษา การสร้างทีมงาน ความเป็นผู้นำทางวิชาการ รอบรู้ มีวิสัยทัศน์ มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ร่วมแรง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ส่งผลให้ผู้เรียนบรรลุผลที่ตั้งไว้ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตสำนึกที่ดี ซื่อสัตย์ สุจริต เสียสละ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ส่งผลให้โรงเรียนในสังกัด และหน่วยงานอื่นที่สนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เข้ามาศึกษาดูงาน และได้รับรางวัลต่างๆ อันสร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนดังต่อไปนี้ นายมานะ มานะประดิษฐ์ วิทยากรอบรมการผลิตสื่อเพื่อพัฒนาการอ่านภาษาไทย นายอิทธิพร รุจสิริ รับเกียรติบัตร โรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี ในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย นายมานะ มานะประดิษฐ์ รับเกียรติบัตร ผู้ที่มีผลงานการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม รับเกียรติบัตร การส่งเสริมรูปแบบการนิเทศภายใน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ด้านการพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา การจัดการเชิงรุก Active Learning ระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเกียรติบัตร คะแนนเฉลี่ยรวมสองด้านสูงกว่าระดับประเทศ ในการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเกียรติบัตรได้คะแนนความสามารถสองด้าน สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายมานะ มานะประดิษฐ์ รับรางวัลครูขวัญศิษย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คณะผู้เข้าร่วมฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ ในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา เข้าศึกษาดูงานการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม ผู้บริหารพร้อมคณะครูจากโรงเรียนบ้านหนองยาง ศึกษาดูงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การใช้สื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ มานะโมเดล ระดับชั้นประถมศึกษา และการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย คณะผู้เข้าร่วมฝึกปฏิบัติก่อนแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าศึกษาดูงาน ผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จของโรงเรียน และแนวทางการจัดกิจกรรมการสอนในระดับชั้นปฐมวัย และประถมศึกษา นายมานะ มานะประดิษฐ์ รับเกียรติบัตร พร้อมเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ นางสาวภัทรพร ณัฐภพสุข รับเกียรติบัตร ครูดีสีแปดริ้วหนึ่ง ระดับดีเยี่ยมสูงสุด และเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุน จัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ ให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาจนเป็นที่ประจักษ์ นางสาวนิภาพร ฉัตรมงคล รับโล่เกียรติคุณสมาชิกสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมานะ มานะประดิษฐ์ วิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะด้านการอ่าน และการเขียนภาษาไทย แบบบูรณาการสื่อประสม สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก